มาวาดโจสุเกะนะคะ จาก JOJO ภาค 8 ตามคำขอกันนะคะ เริ่มจากส่วนใบหน้านะคะ นี่เขาก็ มองไปอีกทางนะคะ แล้วก็กำลังตะโกนอยู่นะคะ ก็จะเห็นทางด้านที่เหมือนกับเราตัวเตี้ยกว่าก็มองขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็เห็นตรงแถวๆแบบใต้คางเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นก็เติมส่วนผมใส่หมวกนะคะ แล้วก็มาเติมส่วนหน้าตานะคะ คิ้วนี่ก็จะแบบว่าคมๆเลยนะคะกำลังทำหน้าเครียดตะโกนอยู่นะคะ แล้วก็จมูกโด่งนะคะ ปากนี่กำลังพูดอ้าปากอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว พี่ออนก็จะเติมสีนะคะ สีเขียวเข้าไปที่คิ้วนะคะ แล้วก็ในตานะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้รูปโจสุเกะแล้วนะคะ ใครชอบบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า